ยืนยันแคทเทอรอลล์-บาร์โบซาวันที่ 15 กุมภาพันธ์ โดยล่าสุดนั้นแจ็คแคทเทอรอลนักชกเมืองผู้ดีก็ได้คิวในการขึ้นชกอีกครั้งกับทางอาร์โนบาโบซาในวันที่ 15 กุมภาพันธ์ 2025 ที่เมืองแมนเชสเตอร์ประเทศอังกฤษ ซึ่งทางแมตช์รูมได้ประกาศศึกนี้อย่างเป็นทางการว่า เราได้ข้อสรุปข้อตกลงแล้วสำหรับแคทเทอรอลนักชกจากอังกฤษเจ้าของสถิติการชกชนะ 30 ครั้งชนะน็อก 13 ครั้งเขาแพ้ 1 ครั้ง โดยเขาจะขึ้นชกกับทางบาโบซานักชกจากเซาเทิร์นแคลิฟอร์เนีย ซึ่งมีสถิติการชกชนะ 31 ครั้งชนะน็อก 11 ครั้ง เขายังไร้พ่าย เพื่อตัดเชือกเป็นผู้ท้าชิงเข็มขัดแชมป์ของทางทิฟิโมโลเปสและทางโลเปสเอง เขาอาจจะมีการเลื่อนพิกัดไปชกที่รุ่นเวลเทอร์เวท โดยเขามีความพยายามที่จะขึ้นชกวัดหมัดกับทางจารอนบูธเอนนิสแชมป์โลก IBF ในรุ่นเวลเทอร์เวทอยู่หลายครั้ง รวมไปถึงการชกชิงแชมป์ WBO ในรุ่นเวลเทอร์เวทกับทางไบรอันนอร์แมนจูเนียร์อีกด้วย หากทางโลเปสตกลงที่จะชกในครั้งต่อไป และเขาสละเข็มขัดแชมป์โลกในพิกัด 140 ปอนด์ของ WBO ก็อาจจะเป็นการให้โอกาสแจ็คแคทเทอรอลและบาโบซาขึ้นชิงแชมป์โลกแทนไปในตัวสำหรับแจ็คแคทเทอรอลเขาแก้แค้นความพ่ายแพ้ที่เคยมีข้อพิพาทกับทางเทเลอร์ในปี 2022 ด้วยการเอาชนะจอร์จเทเลอร์ด้วยคะแนนเอกฉันท์ในเดือนพฤษภาคมที่ผ่านมา และทางบาโบซาเขาก็เพิ่งชนะคะแนนเอกฉันท์ในเดือนพฤศจิกายนที่ผ่านมา เหนือทางลามิเลสที่ประเทศซาอุดิอาระเบียมาแล้วนั่นเอง